สูตรนี้ตามต่อนะครับ สูตรเด็ดวิ่งบนแม่นๆนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มีสูตรที่เข้าอยู่2สูตรนะครับ ผมก็จะลงให้ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีสูตรวิ่งบนง่ายๆด้วยนะครับ เอาย้อนมาดูก่อนว่า สูตรนี้ เข้า ทั้ง2ตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยผมคำนวณได้ 5 กับ 6 นะครับ ผลปรากฏว่ามันก็เข้าทั้ง2ตัวนะ มันออก5 6 3 5 มาหลักร้อย 6 มาหลัก10 สูตรนี้ถือว่าสุดยอดมากนะครับ รวมงวดนี้ก็15งวดแล้วนะครับ ผมก็เสียวๆเหมือนกันนะ เสียวว่ามันจะหลุดนะครับ เข้ามาจนสุดหน้าแล้วนะครับ งวดล่าสุดนี้เข้าทั้ง2ตัวนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่16นะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักพันบวก10บน3ครั้งบวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1นี่นะครับ เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก3 2 4นะครับ มาบางงวดก็เข้า2ตัวนะครับนี่อย่างงวดนี้เข้าทั้งหลักร้อยหลัก10เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตัวเดียวบ้าง2ตัวบ้างนะครับเข้ามานะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนี้ผมคำนวณได้5กับ6ก็เข้าทั้ง2ตัวนะครับ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรที่19นะครับ สูตรที่19นี่ก็เข้าเหมือนกันนะครับ คำนวณได้3กับ8นะครับ แล้วเข้าที่เลข3นี่ถ้าเอา2สูตรนี้จับคู่กันเห็นได้เลยนะครับ นี่นะครับ5 6 8 3 3 8แต่ว่า จับแล้วผมก็ไปจับ6 8นะครับ <laughs> ไปจับ6กับ8แต่เสียดายไม่ได้จับ6กับ3นะครับ ในชุดสรุปนี้จับ6 8 5 8แต่เลข3ตัวเองไม่เอานะครับมัน ไม่รู้พลาดได้ยังไงนะครับ ดวงไม่มีนะครับ ออก5 5 6 3คือสูตรมันก็ต้องยอมรับว่าเยอะนะครับ ตอนที่มันยังไม่ออกนี่ก็ จับกันไม่ถูกเลยนะครับ พอ มันออกเสร็จแล้วก็โอ้โหมันไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ แต่พอจะตามเนี่ยมันก็ตามไม่ถูกนะ ไม่รู้จะเอาสูตรไหนจับคู่กันนะครับ เพราะสูตรที่ลงให้เนี่ยมัน เยอะนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นใหม่ในงวดนี้นะงวดวันที่1มีนานะครับ ว่า จะแก้ตัวได้หรือเปล่านะครับผมไปขอดูข้อมูล สูตรเก่านิดนึงนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ลงไว้ในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่า83สูตรนี้นะครับ นี่นะครับ มันมานะครับคู่กับเลข6ตรงนี้พอดีเลยนะ5 6 3ครบหมดเลยทั้ง3สูตรนี้นะครับ แต่ดวงไม่มีนะไปจับแต่58 68นะครับไปจับแต่58 68มันก็เลยไม่ถูกนะครับแต่จริงสูตรมันก็ อยู่ใกล้ๆเนาะเอามาลองดูตัวเลขงวดใหม่กันนิดนึงนะครับ เอาสูตรไหนก่อนเอาสูตรนี้ก่อนก็ได้นะครับ เอาผลรางวัลในงวดที่ผ่านมานะครับมาตั้งก่อน เดี๋ยวขอเอาเล่มนี้ออกก่อนนะมันซ้อนกันสูงนะครับ งวดที่ผ่านมาออก340แล้วก็563 2ตัวล่างนะครับก็ออก07ตัวเลขถือว่าสวยนะในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้ เอาหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นบวกหลัก10บน3ครั้งบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวก4คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก5นะครับ ดังนั้นหลักหมื่นเลข4หลัก10บน3ครั้ง นะครับแล้วก็หลักหน่วยล่าง2ครั้ง ตัวแรกในเลข4นะครับ บวกเลข6เนี่ย3ครั้ง3 6 18บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง7 7 14สูตรนี้ บวก4คงที่นะครับเท่ากับ4บวก18ได้22 22นะครับบวก4ได้26 26บวก10ได้36 36นะครับบวกอีก4ได้40ได้เลข0ตัวแรก0นะครับมันต้องบวก5นะ0บวก5ได้5สูตรนี้ ได้05นะครับ ผมทำข้อมูล งวดใหม่เก็บเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูนิดนึงนะครับ สูตรนี้ได้05นะครับ มี0 05นะครับ มาดู สูตรนี้บ้าง สูตรที่เข้า2ตัวนี่นะครับ สูตรนี้เก็บไว้ก่อน สูตรที่เข้า5กับ6สูตรนี้สูตรหน้าพอดีนะครับแต่ผม ยังไม่อยากไปขึ้นหน้าใหม่นะมัน แทรกจากตรงนี้แหละนะครับ3 3 4 0 5 5 6 3 สูตรนี้หลักแสน2ครั้ง หลักพัน1ครั้ง หลัก10บนเนี่ย3ครั้ง นะครับ3บวกกัน2ครั้งได้6บวกหลักพันเลข0บวกหลัก10บน3ครั้ง3 6 18นะครับ บวก3 6 18นะครับ แล้ว สูตรมันจะบวก3นะครับบวก3คงที่ บวก3คงที่มารวมมาได้เท่าไหร่นะ6บวก0ก็ได้6 6บวก18ได้24 24บวก3ได้27ได้เลข7เป็นเลขแรก7บวก1นะครับสูตรนี้ มันจะบวก1นะครับ7บวก1ก็ได้8นะครับได้78เอารอดู ว่าวันที่1จะมีหรือเปล่านะครับ ได้7ได้8นะครับ อันนี้ข้อมูลผมจะรวบรวมไว้ทั้งสูตรเด่นบนนะสูตรเด่นล่างเนี่ยลงให้แล้วดูสูตรเด่นบน แล้วคราวนี้มาดู อีกสูตรหนึ่งนะครับ งวดก่อนมี56 56 38 38ก็คือสูตร05นะครับมันสลับกันก็ไม่เป็นไร สูตรวิ่งบน56นี่อยู่นี่ เอกสารก็ขาดหลุดหมดแล้วนะครับ สูตรนี้ ก็คือ56เข้าเลข5กับเลข6นะครับ ออก5 5 6 3นะครับ ตัวเลขงวดใหม่นะครับ เอา5 5 6 3 0 7ตั้งนะครับ วิธีการคำนวณสูตรนี้ก็ง่ายนะครับเป็นสูตรวิ่งบนง่ายๆเอา10บน บวกหน่วยบนนะครับและบวก10ล่างได้ผลลัพธ์เท่าไหร่และบวก1นะครับ เอาหลัก10บนเลข6บวกหลักหน่วยบนเลข3บวกหลัก10ล่างเลข0นะครับ ได้6บวก3บวก0เท่ากับ6บวก3เนี่ยได้9 9 0นะครับ งวดก่อนมา2ตัวงวดนี้ก็ไม่รู้จะ เข้า2ตัวหรือจะเข้าตัวเดียวหรือจะหลุดก็ไม่ทราบนะครับเพราะสูตรแบบนี้เนี่ย นะครับมันก็ตอบไม่ได้ว่าจะเข้าต่อไหมในอย่างในงวดที่ผ่านมาเนี่ยผมลงให้ไป นะครับ ก็หลุดนะอย่างสูตร89ในงวดก่อนนี่ก็หลุดใช่ไหมครับ สูตรนี้นี่629เข้านะ งวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะครับมันออก 5 6 3 8 9ก็ไม่มานะครับมันก็หลุดนะครับขนาดเพิ่งเข้ามาแค่4งวด5งวดเองนะครับ ดังนั้น มันก็ต้องรอดูในวันที่สลากออกว่าสูตรไหนจะเข้าต่อนะครับ บางสูตรก็เข้าบางสูตรก็หลุดนะครับสูตรนี้ได้90ข้อมูลสูตรนี้ผมก็ อาจจะลงเก็บเอาไว้ให้ ว่าสูตรที่เข้าในงวดที่ผ่านมามีเลขอะไรบ้างนะครับ สูตรนี้ได้9ได้0ดังนั้นสูตรวิ่งบนเก่าทั้ง3สูตรที่เข้าในงวดใหม่มีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ56 56 38งวดนี้ได้05 78 90นะครับ อาจจะเข้าต่ออีกหรือเปล่านะครับในวันที่1มีนาคม ถึงจะรู้คำตอบนะครับ สูตรเด็ดวิ่งบนนี่ก็ มีหลายสูตรนะครับ บางสูตรก็หลุดไปนะครับ สูตรนี้ก็ถือว่า เข้ามายาว จนสุดหน้าแล้วจะได้ขึ้นหน้าใหม่หรือเปล่าหรือจะหลุดไว้แค่หรือว่าจะสุดแค่นี้ ก็ต้องรอดูนะครับคำเตือนนะครับสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ใช้เทียบซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะใครชอบสูตรไหนก็เลือกนำไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ แต่จะเข้าหรือจะหลุดอันนี้ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้นะครับ บางสูตรก็ เข้ามาบางสูตรก็หลุด สูตรเด็ดวิ่งบนนี้ผมก็ลงให้ไปน่าจะประมาณ19สูตร นะครับ19สูตรแล้วนะ ในงวดใหม่นี้ก็เตรียมไว้อีกหลายสูตรเหมือนกันนะครับซึ่ง จะเป็นสูตรที่บวกกันง่ายๆนะครับใช้รางวัลที่1เนี่ยไม่มีเลขหน้าเลขท้ายอะไรมาบวกแล้วนะครับ ก็มีเป็นร้อยๆสูตรนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะลงได้19สูตรนะอันนี้เป็นสูตรที่16นะครับที่มันเข้า ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆจนถึง สิ้นเดือนนะครับก่อนถึงวันที่1นะครับ ในงวดนี้ นี่ ตามไว้ดีๆเลยนะครับ คือ3ตัวบนนะครับ3ตัวบนเนี่ย ผมน่าจะ ตอนนี้ น่าจะมีแค่ชุดเดียวแหละในใจนะครับ2ตัวบนก็มีแค่ชุดเดียวในใจนะครับแต่ก็ไม่รู้จะเป็นชุดที่จะออกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ข้อมูลนี่ผมรวบรวมไว้เสร็จหมดแล้วนะครับที่เหลือจะทยอย ลงสูตรให้นะครับ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน นะครับเดี๋ยวดูไปจนจบก่อนเพราะว่ายังจะมีสูตรหลักร้อยบนหลักสิบบน หลักหน่วยบนอีกนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ